ครับนะได้ทั้งหมด 99 ชุดนะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปแจกเด็กๆกัน พอดี ช่วงนี้โควิดนะครับจัดกิจกรรมให้เด็กๆไม่ได้นะ นั่นเดี๋ยวเราไปแจกเลยแล้วกัน โอเคเดี๋ยวตามไปชม เจอเป้าหมายครับเจอเป้าหมายนะไป ลงกัน มา ดูรถด้วยอย่าเพิ่งลูก ดูรถก่อนดูรถก่อน หยิบมาเอามาหยิบมา เดี๋ยวก่อนผู้หญิงไหนผู้หญิงลูก หนูผู้หญิงสวัสดีจ้า เอาไปหนูผู้ชายผู้หญิง หนูผู้ชาย สวัสดีจ้ามาเร็ว เร็ว สวัสดีครับมาไป ไปต่อ มือปิด เด็กๆอยู่ไหนมาหาตรงนุหน่อย ไปไหนหมดอ่ะกี่คนโต๊ะมีกี่คน เอาชัวร์ๆผู้หญิง
นั่นแหละ ก็บ้านนู้นก็บ้านนู้นใช่ไหม
น่ะรวมหมดแล้วโต๊ะรวมมาไม่ต้องรีบฉันไม่รีบ
เดี๋ยว
ผู้หญิงผู้ชาย
แล้วก็ ประมาณนี้3 1 9
พอดีเด็กๆไปเขื่อนนะครับไปเขื่อนเดี๋ยวฝากไว้เลย เพราะว่าถ้าไปเขื่อนเองคงไม่พอ12โต๊ะ
ของผู้หญิงอันไหนของผู้ชายเราไม่รู้นะ
สีชมพูอะโต๊ะของผู้หญิงของเล่นมันจะเป็นเด็กผู้หญิงไง
อ๋อ
ไปแล้วโต๊ะไปอีกหลายที่ไปแล้วจ้า ธรรมดานะเด็กมันจะไม่ได้รวมตัวกันนะ ผมต้องการให้แจกอย่างนี้นะให้เป็นจุดๆไปแล้วก็ให้ไปกระจายกันเอาเองนะครับ เพราะว่าถ้ารวมตัวเดี๋ยวมันมีปัญหานะ สถานการณ์โควิดระบาดหนักนะครับช่วงนี้อะไรที่เราช่วยได้นิดหน่อยก็จะช่วยนะครับ ไปนะเดี๋ยวไปต่อกันไปดูกัน ไปเตรียมแจก มา น้ำเอ้ยหนูไปดูด้วยมีอีกเปล่า มีกี่คนบอกให้ไปตามมาเลยบอกมึงนุกแจกไป
ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน
ไม่ต้องเขิน ของเล่นไม่เอาใช่ป่ะไม่เอาไม่
นัดไปตาม
โอเคมาเอาก่อน
อ่ะใครมาก่อน
ของหมัดก่อน หมัดก่อนสีฟ้า สีฟ้าผู้ชายสีฟ้าสวัสดีจ้า ขอบคุณครับก่อน เอาไป เดี๋ยวรอต่อ โต๊ะกินขนมมา
ไอ้นี่ไปไหนอะเรียกนี่มาดินี่มันนอนเปล่าไหน
นี่มันเหลือให้คนแก่ มาเร็วมาเร็วมาเร็วมามามา หนาสีชมพูสวัสดีจ้าสวัสดีก่อนนะสวัสดีจ้า แต่ตาก็ล้อไป มีอีกป่ะ
ได้แล้วโชคดี
ตอนมีชื่ออะไรหลานมีอีกป่ะมีใครอีกไหม มีอีกไหมมีหนูมีลูกมีหลานมีน้องอีกเปล่า ไปเรียกมาไปเอามาเอาไปให้น้องเลยก็ได้ป่ะ หนูมีน้องกี่คนมานี่อ่ะ ตอนมีน้องกี่คน มาเดี๋ยวบ้านหนูมาเอามาเราไปให้ เอาไปให้มา อีกกี่คนผู้หญิงกี่คนผู้ชายกี่คน เอาหมดเลยมนุษย์แจกหมดแหละเอาเป็นเด็กอ่ะ คือหมายนึกเนี่ยมีกี่คนที่ยังไม่ได้ ไม่เป็นไรมนุษย์ให้หมดแหละไปให้หมดเพราะฉันตั้งใจ
เอาให้อับดุลถุงดิไอ้ลูกไอ้ซี่อ่ะ
ของไอ้เรียม
ไหนอ่ะ
อันนั้นมันแดกขนมได้แล้วไอ้นั้นอ่ะ
ไปอะไรไง
ให้ไปลูกที่
ไอ้ของเล่นนะมันเล่นไม่ได้หรอก
ไม่เป็นไรแล้วให้พี่น้องมัน
แต่ใบเรียมไปให้เองใช่ไหม
แล้วเนี่ยเราตัวเอง
เอามา
คนเล็กเนี่ย
ใครวะ
มาดูนะเดี๋ยวนะฉันดูก็เปิด
นี่ลุงคนเล็กอะ ไม่เอาหรอก
เอาดิ
เอามาเลย
รุ่นลงแล้วผู้ชายผู้หญิงวะ
ผู้หญิง
ใครอ่ะ
ทำไปเถอะเดี๋ยวน้องพี่น้องมันได้แบ่งกัน
ใครอ่ะ
เออ
ลุยคนเล็ก
คนเล็กเนี่ย
อ๋อ
อ๋อนั่นมันก็กินได้แล้ว
อืม
กินขนมได้แล้ว
ขนม
หมดยังหมดจะไปแล้วนะอีกไหมอ่านนั่งนึกดินึกดิ
ไอ้นี่แล้วไอ้นี่
นี่ก็กูเนี่ยไม่ใช่กู
เอางี้ดีกว่าครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปตามจุดที่ผมเคยแจกประจำก่อนนะ คราวนี้ผมก็จะ เจอเด็กที่ไหนแจกมันที่นั่นเด็กคนไหนที่ไม่ได้ไปก็ตามนั้นนะครับเด็กคนไหนที่โชคดีเจอผมผมก็จะให้นะ โอเค ไปกันเอาแบบนี้แล้วกันนะเพราะว่าผมให้โดยแบบ คือประจำผมจะจัดวันเด็กอะนะแต่ว่า ปีนี้ไม่ได้จัดนะครับ ก็เลยขับรถวิ่งให้เลยดีกว่า แต่ว่าครั้นี้เด็กคนไหนที่เจอ ที่อะไรก็จะให้โดยแบบไม่ต้องมานั่งเฟกกันนะ ให้เลยเดี๋ยวจะไปให้จุดที่สำคัญก่อนจุด2จุด คราวนี้เดี๋ยวผมจะขับรถไปเรื่อยๆ จนถึงบ้านแฟนผมนะเจอเด็กตรงไหนก็จะให้ตรงนั้นโอเคเดี๋ยวไปดูกัน แจกเด็ก มา เอาคนบ้าน
มาแล้ว
มาใครยังไม่ได้มาเลยลูกเร็ว เดี๋ยวมึงลุกไปที่อื่นหมดแล้วนะบอกก่อน
ไม่ออกมาไม่รู้มึงธรรมดา
มาเดี๋ยวนี้ละใครมั่งลูกหลานอ่ะแล้วก็บอกผมมาเดี๋ยวให้มาฝากให้
ใครอ่ะไอ้บ้าไอ้มูด
ผู้ชายหยิบมา ผู้ชายผู้หญิงแยกไงวะงงหมดแล้วนะ
ใส่มาเหอะเอามาเลยเอามาเหอะ
5 ชุดหยิบมาลูก5 ชุด
เอาสีฟ้ามาหน่อย
สีฟ้าลูกสีฟ้า
อืม
ทำดีๆทำดีๆทำดีๆ
สีฟ้ามา อันนี้ก็ได้อ่ะ
นาไป ทำนี่กัน จบไปเลย แล้วมันก็ถามนั่นแหละจับไม่ต้องจับไม่ต้อง จับไม่ได้เลยติดคุกกันเลยบอกงี้ เรายังตามล่าเด็กๆกันอยู่ เจอที่ไหนแจกที่นั่น คอนเทนต์ก็สนุกดีนะ ขับรถวนหาเด็กๆคือตามร้านนะมันรวมตัวไม่ได้อยากจะทำบุญอ่ะก็เดี๋ยววิ่งแจกให้ดู โอเคเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าตามไปดูกัน ตามล่าหาเด็กๆเจอข้างทางปุ๊บจัดเลยไม่ต้องพูดเยอะ โอเค
คุณครูสวัสดีค่ะ หนูมาเอาของขวัญแล้ว
ขวัญวันเด็กเร็ว
วัน
มาแจกครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต้องถือขนมโชว์ ครับ
มาของขวัญเร็ว
แล้วมีกี่คน มีกี่คนมีกี่คนมาเอาเลยเร็วมีกี่คน มาเลยมาเลย
มาเร็วหนูด้วยมา
มีอีก
เดี๋ยวผู้ชายเอานี้
ครับผมมีอีกไหมลูกมีน้องอีกไหม
<laughs> มีน้อยเปล่า
โอเคไปนะครับ
ไป
มีเด็กกี่คนเอาขวัญมาให้เด็ก แจกวันเด็กครับ มามามา มาห
<laughs>
นูมาเอาลูกมา ให้น้องด้วยมา ครับ ให้น้องด้วย3คนมาเอา ให้น้องด้วยนะให้น้องด้วยไป เดี๋ยวแล้วลูกพ่อ ผมเจอเด็กๆเลยนะครับ คือแบบจู่โจมเลย งง เอาหน้าเรียก หนู
หนูมาของขวัญเร็ว
ของขวัญวันเด็กเร็ว มีกี่คนครับมีกี่คนมาเอาเลย
มาเร็วมีกี่คนมาเอามาเอา
มีกี่คนมาให้พี่ให้ ครับมีอีกไหม
มาน้องมา
มาเร็ว หยิบมาตรงไหน
มาเรียกน้องมา มีไงเรียกน้องมา
มาเอาเร็วเร็วมาแจกของขวัญวันเด็ก ครับ
มีน้องอีกเปล่า มีน้องอีกป่ะ
<laughs> มาเอาเร็วมาเอาเร็ว
คนนึงเอามาเอามา เอา
มาหยิบดิ
อ่ะให้น้องให้น้องอ่ะ
ให้น้องให้น้อง <laughs>
ให้หนูอีกด้วย
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะภารกิจหมดแล้วนะแต่เหลือไว้แค่ 2-3 ถุงนะ ไว้ให้ลูกสาวแต่พอดี เมื่อกี้เด็กคนหนึ่งนะผมเห็นว่า ยังไม่ได้กับเขานะเดี๋ยวเราไป เอาของลูกสาวผมนี่แหละ เดี๋ยวไปให้ดีกว่า มันมีเด็กคนหนึ่งนะที่รู้สึกว่าพ่อแม่ก็จะยากจนด้วยนะ เพิ่งจะมาเพิ่งจะเห็นหน้าไปเดี๋ยวขับมอเตอร์ไซค์ไปดูกันเดี๋ยวไปดู reaction กันนะ ว่านึกว่าไม่ได้แล้วแต่เอามาให้จะรู้สึกยังไง โอเค ไปมอเตอร์ไซค์ไป ยังไม่จบถุงสุดท้าย นะบางคนอย่ามองว่าผมแบบโชว์อะไร power นะ ผมก็ทำงี้ทุกปีนะครับผมทำงี้ทุกปีนะจัดที่บ้านด้วยวันเด็กแต่ว่าปีนี้ไม่ได้จัดโควิดนะก็อยากจะแจกของขวัญให้เด็กๆมีผู้ใหญ่สนับสนุนเยอะนะผมเองด้วยคนนู้นคนนี้ด้วย ไปเดี๋ยวไปดูกัน ว่าเด็กคนนี้เวลาได้แล้วจะรู้สึกยังไง พอเมื่อกี้วิ่งมานะแต่เหมือนว่าตัวเองไม่ได้ ตอนแรกไม่ทักทาย ไหนคนไหนยังไม่ได้ หนูได้ยังหนูได้ของมาเอาลูกมา
หนูปะ
มา มาสวัสดีจ้า ไป <laughs> ลืมคนหนึ่งแหมเดี๋ยวมันร้องตายเลยทีนี้ ไม่บอกบาง รู้ไม่รู้เพิ่งจะเห็นว่ายังไม่ได้ เอามาให้แล้วเอามาให้แล้วนะ
อืม
น้องทั้งหลายก็จบไปด้วยดีนะครับวันนี้ทำบุญให้กับเด็กๆนะครับปีนี้ไม่ได้จัดวันเด็กก็ไม่เป็นไร จัดไม่ได้แจกได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ โอกาสหน้าปีหน้าว่ากันใหม่นะครับ ขอให้เด็กๆทุกท่าน เด็กๆทุกคนมีความสุขในวันเด็กแล้วกันผมอาจจะเป็น ทำในสิ่งที่มันเล็กน้อยนะแต่ผมเชื่อเสมอว่ามือบนย่อมดีกว่ามือล่างถ้าเรามีโอกาสแล้ว จงเป็นผู้ให้บ้างครับ โอ้โหโคตรหล่อไปครับบ๊ายบาย